เริ่มเกมครับ บอลตั้งอยู่ที่เจ้าเต้ยยาวมาที่เจ้าเต้ยณัฐวุฒิ โอ้โหทีมงานนี้เป็น ทีมงานราชภัฏเลยนะครับ เจ้าเต้ยเจ้าหนุ่มเจ้าทัน ชุดที่จะทำการแข่งขัน Thailand Amateur League ที่เขายกเลิกไปนั่นแหละครับ
มุมนี้ตลอดไม่ต้องซูม ถ่ายแบบนี้ตลอดเลย หันฟึบๆเลยก็ได้
ยุทธาชิตเอาไม่ใช่เป็นทางด้านทศวรรษครับให้มาที่ ศิริศักดิ์ บอลอยู่ที่ ธนพัฒน์ครับบังไว้ ทันกันนะครับบอลคู่นี้ฮะ เท้าสู่เท้าช่างตัว บอลอยู่ที่เจ้า วัชรพงศ์ อ้าวชี้ที่บอลด้วยครับให้มาอนุพงศ์หลุดแล้วอนุพงศ์หลุดแล้วจิ้มมาได้ไหมโอ้โหดีดียังครับ
ไปเลย
ยุทธาชิตโอ้โหบอลแรกอนุพงศ์ไม่ดีครับวันนี้ นี่เพิ่งสลัดจากอาการบาดเจ็บใน การประสบอุบัติเหตุมานะครับ
โอ้จาน
อ้าวไม่ได้ผมคิดว่าขาอ่อนไปเอง วัชรพงศ์ให้มาถูกคู่แล้วครับบอลที่เจ้าเต้ย สถิตพงศ์ สติกร วัชรพงศ์ ช้าแล้วครับโดนตัดแต่ว่าปล่อยออกไป ถูกคู่แล้วครับ บอลอยู่ที่ทศพล นี่ครับ น้องที่คนสุรินทร์ที่ปิดลีกมาครับปัจจุบันนี้ สังกัด สงขลา เอฟ ซี ขายอาหารทะเลอยู่ครับ <laughs> สงขลา เอฟ ซี นะครับ <laughs> บอลอยู่ที่ทศพล ยังเหลือตัวลีกอีกเยอะครับบอสตั้มแต่ว่า ไม่สะดวกไม่เอามาครับ บอลอยู่ที่ ฉลองกุอ่าศิริศักดิ์ ให้มาที่เจ้าอิน ดูครับเท้าสู่เท้าครับโอ้โหกลายเป็นคลินิกอู่ช่างตั้วครับ ของเกมได้ เปอร์เซ็นต์การครองบอลดูดีกว่าครับช่วงต้นเกม ไว้ที่เจ้าอินนราธิป คืนมาทางด้านศิริศักดิ์ ต้นเกมยังไม่เปิดอาแล้วครับทศพลโอ้โหทศวรรษดักไว้ครับอุ้ยงัดตัวลีกเลยทศวรรษ บอลอยู่ที่ นราธิป หยอดยาบทหยอดแล้วหยอดแล้วเข้าบูสามตัวแม่ เจ้าวีก็ปัดออกไป ลูกสาวตูครับทักษิณ ไอ้ลูกคอนเนอร์ครับ เล่นโดยทางด้านนราธิป ดูครับคอนเนอร์จังหวะแรกจะ สร้างพิสงให้กับทีมได้ไหม สัดขวามาไม่ได้ติดอยู่ที่ณัฐวุฒิเจ้าเต้ยพลิกได้ไหม ฟาวครับลูกนี้ยุทธาชิต ตามจังหวะบอลนะครับ วัชรพงศ์ คืนมาที่ทศพล ทศพลยัดมาลูกนี้ บอลอยู่ที่สอนรถหอม ธนพัฒน์ คืนมาที่วัชรพงศ์ วัชรพงศ์ยัดมาลูกนี้พลิกแล้วโดนตัดครับดอกนี้ครับ ถึงบอลก่อนครับ เราสินก็เตือนแล้วครับทศวรรษเตือนแล้ว ดูครับฟรีจังหวะนี้ มีทางด้านทศพล ธนพัฒน์ ดูครับได้ไม่ได้ ดูครับลูกยิงของสงขลา สงขลา เอฟ ซี ดูครับฟรีคิกวันนี้
มึงยืนทำไม
มันนั่ง
ปั่นแล้วก็โอ้โห ไม่ได้ ถึงบอลก่อนพลิกมาอะไรครับอนุพงศ์อนุพงศ์โอ้โหอนุพงศ์ยิงตรงนี้เอาโดนอัดกันเอง ธนพัฒน์
ไอ้งามมันล้ม
มันเล่นไม่เหมือนเดิมไอ้งานมันลดลมอ่ะ กูนี่ไม่เห็นบอก โอ้ยสัตว์
เอาละครับธนพัฒน์เขียวสาคูมาแล้วอาจารย์เต็มอาจารย์เต็มขึ้นมาที่ทศพลทศพลยัดมาลูกนี้เข้ามือทางด้านโอ้โห แม่ลูกสาวตูอ้อครับสุถาพร แม่ บุมชำโทรศัพท์เข้าครับบุมชำ มีคนจะมาเช่าพระบุมชำสามองค์ครับองค์ละสองแสนเจ็ด อ่าครับดูฟรีคิกอ่า corner corner โดยกัปตันทีมครับซันโซเชียล Sun Watcharin ผู้นำจิตวิญญาณของทีม กัปตันวัชรินทร์ครับ ยกไม่ผ่านฮู้ถอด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 กัปตันออก ได้ไหมยกมามองลูกนี้โอ้โหยุทธาชิตไม่ถึง สรทอมจะโต้โต้ไม่ได้ครับแหมธนพัฒน์ ห่างเกมไปนานครับเจ้าธนพัฒน์ วันอยู่ที่ทศวรรษ เคาะมาที่ศิริศักดิ์ครับ ประการหลังคู่บุญของด้านคลินิกอุชักตัว ศิริศักดิ์ หยอดยาวนี่นะครับลูกออกหยอดไม่ดีครับเข้ามือทักษิณ ออกขวามาที่สติกร สติกรทองดำครับเจ้าเต้ยยัดมาที่ณัฐวุฒิเจ้าเต้ยนี่โดนจิ้มไว้ยุทธาทิตจะพลิกพลิกได้ไหม ไม่ได้ลักษณะเดียวกันครับ แหมบอลมาทันกันครับคู่นี้ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับฟรีคิก ในแดนตรงข้าม ผู้ตัดสินไม่อนุญาตให้เล่นก่อนเสียงนกหวีด ยกมาพลิกมาได้ไหม
เย
โอ้โห้ วัชรินทร์วัชรินทร์วัชรินทร์
ใจ
มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากกัปตันทีมคนพันเกรงวัชรินทร์ซันโซเชียล
โอ้เขารู้เกมครับ
แม่ยิงเข้าแล้วดึงหน้าด้วยครับดูครับแม่ไม่ธรรมดาตัวนี้ กูรอดูคลิปเลยครับแบบนี้
กักไว้กักไว้
เอาละครับทีมที่มองว่าเป็นรองอย่างคลินิกชักตัวขึ้นนำแล้วเปิดมาไม่ได้ ยุทธาชิตโดยทางด้านสติกรสติกรจะพลิกได้ไหมขึ้นมาที่ธนพัฒน์ธนพัฒน์โอ้โหธนพัฒน์เอาตัวรอดครับจังหวะนี้ยัดมาไม่ผ่าน เกมเปิดแล้วครับตอนนี้ครับ สวัสดีหอม สติกร พลิกมาวัชรพงศ์โอ้โหดูเก่งผิวจริงครับฟาวจังหวะเลข สุดยอดเล่นเร็วไม่ได้เล่นเร็วไม่ได้ แดนตรงข้ามครับข้ามเส้นไปคือแดนตรงข้ามเล่นเร็วไม่ได้ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียว ไปครับผู้ตัดสินจัดระเบียบครับ สติกรบงลูกนี้ไม่ได้ วัชรพงศ์ ติดทางด้านศิริศักดิ์ให้มาที่วัชรินทร์วัชรินทร์ยังได้อยู่วัชรินทร์โดนบีบแล้วครับโดนบีบแล้วโดนบีบแล้วแหมดูว่าแก้ไม่ได้
ไม่เตะอัดเขาวะ
วัชรพงศ์ ยกโอ้โห
อันนี้เล่นกี่นาทีปะ
แม่ดูอารมณ์ร่วมกับเกมดู inner ทางด้านคลินิกช่างตัวดูจะมีสมาธิกว่าครับตอนนี้ครับ
ฮะ
หมอตั้มนี่ดูลอยๆครับ บอลมาได้ไหมไม่ได้ ธนาทิพย์ครับ โอ้นี่ผู้เล่นตัวลีกอย่างทศพลตัวนี้ยังยกระดับให้กับทีมยังไม่ได้นะครับ เจอทีมอย่างอู่ช่างตัวทีมงานไร้ค่าย เจ้า อีบชัยนรงค์ลงมาแล้วคือหลังมาที่ทศวรรษแล้วดีครับดึงช้าเลยครับดีครับเซียนโต๊ะเล็กครับดูครับ เคาะมา ยกมาสวยอีกครับดูทศวรรษไปมาฟ้าครับเบรกไม่อยู่ครับจังหวะนี้
โอ้
ลูกประสบการณ์ครับ ศิริศักดิ์นี่ไม่ธรรมดาครับ
ลองเข้าตรงกลางนะครับ
ลงไปใหม่ครับศิริวัฒน์
ไม่บอกเขาดูบอกเขาให้มันเข้าตรงนี้
การนี้ตะเชงเพิ่งมามั้ง
ศิริศักดิ์ยกมา โดนทางด้านวัชรินตัดไว้พลิกได้แล้วครับนราทิพย์จิ้มไว้ดอกนี้แต่ว่าทันไหม ดูครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับโอ้โหทศวรรษโยกสวยหลุดเลยครับ บอลออกมาโอ้โหเข้ามาที่วัชรินบอลแรกบอลแรกไม่ดีต้องแก้ต้องแก้ ได้ไหมไปแล้วโดนบีบแคบแล้วครับแคบแล้ว ธนพัฒน์ เคาะมาใหม่ บอลอยู่ที่สวัสดิ์รถหอม สวัสดิ์กินตัวสวยอาแล้วครับมาสามต่อสาม สามต่อสามสามยิงเองยิงเองได้ไหมโอ้โห เสกสารจันสิงห์ได้ยินไหมครับตรงข้ามเสกสาร อู่ช่างตัวหนึ่งลังครับน้ำแข็งพร้อมแก้ว ไก่โบเบตบอกเสียงให้หน่อยไก่ได้ยินไหม โอเคครับ อย่าลืมข้าวตากล้องด้วยเด้อข้าวตากล้องด้วย แม่ดูระบบทีมอู่ช่างตัวครับตำแหน่งเป็นตำแหน่ง
ซันมากลางไปก่อนซัน
พูดถึงดีกรีนักเตะนี่ทางด้านหมอตั้ม เอฟ ซี ดูดีกว่านะครับแต่ว่าระบบทีมเวิร์คครับตอนนี้มีปัญหาครับดูครับ ผู้ช่างตัวนี่ทีมเวิร์กดีกว่าครับดูครับ
ไปไปเออ
แล้วเล่นนี่แววตานักเตะแต่ละคนมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจครับ inner กับเกมสู้ครับ ลงมาแล้วครับหมูออฟ
วาง
สิบเอกชูเกียรติคงดวงดี
พี่เวทวางแผนดีครับ
เป็นทีมที่มีการวางแผนมันยาวนานครับ เตะวันไหนวางแผนถึงตีห้าวันนั้น ศิริศักดิ์โดนบีบก็ออกยามาออกแม่นด้วยออกแม่นด้วยแหม่สตวัสดิ์ไม่ได้
กากร
แต่มาที่วัชรพงศ์ดูครับโอ้โหไหลวัชรพงศ์ล้นตัดยังได้โอ้โหเจ้าวัชรพงศ์สุดยอดครับในเกมเหลือวัชรพงศ์เหลือเกิน เอาละครับขยับแล้วครับเอาเซนเตอร์อาชีพอย่างสุบรรณลงมาแล้วครับ พอมีสุบรรณเกมแดนหลังก็จะแน่นขึ้นครับโอ้โหหมอตั้มแก้เกมแล้วก็ต้อง ถอยหน่อยครับหมอตั้มก็จะ มีการเติมเกมจากแดนหลังมากขึ้นเลยครับเพราะมีสุบรรณมาเก็บกวาดให้ นี่ดีกรีครับตัวโขงชีมูลบอลลีกอีกหนึ่งตัวครับ สำหรับสุบรรณ โอ้ชั่วโมงนี้เจ้าสุธาพรนี่มั่นใจเหลือเกินครับ ผู้สาประตู ทศพลพลิกมาที่ศิริวัฒน์ศิริวัฒน์บอลแรกไม่ดีคืนมาที่สอนรถหอมสอนรถหอมเลือกแล้วเลือกแล้วเลือกยิงลูกนี้กดไม่ลงครับแม่ ดูครับชูเกียรติ แม่โดนจิ้มออกไปได้แค่ลูกทุ่มครับจังหวะนี้ ศีรษะครับเคาะมาที่ชัยรงค์ เล่นกว้างๆก็เต็มสนามดีเหลือเกินครับบอลที่ชูเกียรติคงดวงดี ให้มาจิ้มโอ้โหศิริศักดิ์ครับโยกลูกนี้ขาดเลยครับ
จ้อย
ขวางมาที่วัชรินทร์ วัชรินทร์ให้มาที่ไขว้มาลูกนี้ดูสุบันอ่านกินเลยครับ แดนหลังอย่างสุบันครับแน่นเปี้ย บอลเข้ามาที่ สติกร สติกรยกมาย้อนหลังอีกครับไม่ได้ไม่ถึงทศพลครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
บอลขวางมาที่วัชรพงศ์ครับ ออกมาให้กันด้านสุบรรณ
เฮ้ยกาคนหนึ่งเฮ้ย
เอาครับพร้อมแล้วต้องเล่นพร้อมแล้วต้องเล่นครับ ยกยาวมาด้านบน บอลไหลไปที่ทักษิณ สติกร เคาะมาที่สุบัน สติกรใหม่ครับดูว่าขึ้นเกมแบบไหนครับหยอดยาวด้านบนศิริวัฒน์เก็บได้ไหมบอลแรกศิริวัฒน์ไม่ดีครับวันนี้ ศิริศักดิ์ครับ ขอมาที่ชูเกียรติ ชูเกียรติขวามาที่วัชรินทร์ เอาละครับโดนบีบแล้วครับวัชรินทร์แล้วก็ต้องตัดเลยครับลูกนี้โอ้โหพลาดไปเองครับวัชรินทร์จังหวะนี้
ไปลงไปเลย
ดูครับฟรีคิก ทศพลยืนกับทางด้าน ธนภัทร เขียวสาคู แม่ดูดิโอ้โหนี่แหละครับสุธาพร นี่แหละครับสุธาพร ผู้สาวตูที่ ตั้งแต่หมากัดไข่นี่ฟอร์มดีต่อเนื่องเลยครับ แม่คนนี้แหละครับสุธาพรครับที่หมากัดไข่ครับ <laughs> ก็ดูจากข่าวว่ามันยังไม่ได้นอนด้วยนะสุธาพรดูเก่งขนาดนี้เลยระวังช็อกด้วย บอลมาที่วัฒนพงศ์กลายเป็นตอนนี้บอลตั้มพับสนามแล้วครับ ยัดมาที่ทศพลเปิดมาฝั่งขวาไม่ถึงนี่ครับจังหวะ บอลโตเล็กอย่างทศพลต้องปรับหน่อยครับเพราะว่าโอ้โหทั้งฤดูกาลนี้เล่นสิบเอ็ดคนมา สุบัน ดูครับที่อยู่ที่แท็กติกครับต้องนวดไปเรื่อย อยู่ไม่อยู่ครับ วัชรพล วัชรพงศ์ เข้ามาที่ ชานรงค์ คล่องครับชานรงค์เอาเอาแหมแกะออกมาครับ ทศวรรษ เอาสิว่าทิ้งตัวไปเองทิ้งตัวไปเองแล้วเป่ายกมือสองจังหวะ นอนเล่น เมื่อสินเมื่อผู้ตัดสินเป่าแล้วยกมือลักษณะนี้นะครับนั่นคือการส่งสัญญาณว่าเป็นลูกสองจังหวะ ยิงเข้าแล้วไม่โดนใครไม่ได้นะครับ ต้องมีเข้าจังหวะที่สอง ทศพล ยกมาแล้วก็โดนเคลียร์ไป สุบรรณ สุบรรณมาที่ สติกร ให้มาที่สุบรรณใหม่ สุบรรณหยอดมาฝั่งขวามาที่ทศพลอ่านะครับทศพลทศพลล็อกเข้าซ้ายทศพลเลือกยิงลูกนี้โอ้โหติดทางด้านศิริศักดิ์ครับ บล็อกดีเหลือเกินครับศิริศักดิ์ สติกรใหม่ ยัดขวามาเข้ามือสุธาพรโอ้โหตอนนี้เกมรับ พิสูจน์เกมรับแล้วครับ แม่แล้วสุธวัฒน์ลงไปตอนไหนไม่เห็นเลยครับเปลี่ยนออกมาแล้ว
กรรมการหมดแล้วครับกรรมการ
บอลยาวมาที่สุบัน แหมเผลอแป๊บเดียว